ผมเปียกตลาดไทยกับภรรยานะครับ วันนี้ได้มาร่วมงานพิธียกฐานของหลวงปู่แบนนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ของวัดภูน้อยและชาว พุทธศาสนาทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกยินดี ปลื้มใจปิติตอนยกฐานของหลวงพ่อนะครับ เราเห็นแล้วเราก็ขนลุกครับ เพราะว่า ใหญ่ที่สุด สูงที่สุด 24 เมตรนะครับ ผมคิดว่าเป็นกุศลซึ่งฝากไว้ ในประเทศไทยเพื่อพระพุทธศาสนานะครับ จะได้มีลูกศิษย์ลูกหาได้มากราบไหว้ท่าน วันนี้ผมมาเพราะว่า หลวงพ่อ เป็นพระที่ดีนะครับสำหรับผมเป็นพระที่น่ากราบไหว้บูชานะครับ ผมก็เลยมาตลอดมาประจำตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับ ผมมาทุกครั้งก็จะต้องมีผัก มีผลไม้มาช่วยลงทานแล้วมาช่วย ให้หลวงพ่อแจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ ครับ วันนี้ก็ ดีใจครับได้มานะครับ ก็ปิติกับวัดภูน้อยชาว อะไรนะชาวอำเภอ
ไม่ไอตำบลผู้น้อยนี่แหละบ้านผู้น้อย
ตำบลภูน้อยนะครับ อำเภออะไรนะ เราลืม
ดอนม่วงอำเภอม่วง
อำเภอดอนม่วงครับ
ค่ะ
ก็มีความสุขนะครับ มีความสุขมากๆหลวงพ่อท่านมีเมตตามาก
หลวงพ่อท่านเมตตาสูงด้วย เมตตาสูงช่วยเหลือไปหมด
นะครับมีเมตตาสูงเลย ท่านจะสอนทุกๆครั้งนะครับ อย่าลืมบุญคุณคน นะครับ จะเป็นมากเป็นน้อยก็อย่าลืมบุญคุณคนครับ ก็เป็นอะไรที่เราปลื้มใจแล้วภูมิใจท่านเองได้ทำหลายๆอย่างเพื่อ ให้เป็น มงคลสำหรับ
แบบอย่างที่ดี
วัดภูน้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือท่านบอกว่า ชื่อเนี่ยอยู่ไม่ได้นานหรอก แต่ตำนานอยู่ได้ยาวนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของท่าน ซึ่งเราก็มีความสุขนะครับ มีความสุขกับท่านไปนะครับ ชีวิตนี้มีความสุขเพราะท่าน ครอบครัวมีความสุขเพราะท่านนะครับ ท่านชี้แนะนะครับ ท่านไม่ได้ ให้เชื่ออย่างอื่นมาก เพียงแต่ว่าชี้แนะเราให้เดินทางในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็หมั่นทำบุญนะครับหมั่นทำบุญเพื่อชีวิตเราจะได้มั่นคง ไม่ต้องหลุดไปทางทำความไม่ดีนะครับเพราะผมก็มีอยู่แค่นี้แหละครับที่
แล้วก็ที่ฟื้นมาได้ก็เพราะหลวงพ่อค่ะ ตอนนั้นแย่ตอนที่ปี54มาแล้วไม่สบายแล้วหลวงพ่อก็นึกถึง ก็เลยให้น้ำมันกัญชาไปด้วย
แล้วก็
ก็เลยฟื้นมาทุกวันนี้
ชีวิตที่บูชาหลวงปู่แบนไป ก็มีแต่ดีวันดีคืนครับ
สิ่งดี
ชีวิตการค้าก็เจริญก้าวหน้า ไม่หยุดยั้งนะครับ เหมือนกับเราหมั่นทำบุญนะครับ ก็บุญก็หนุนนำเราให้ ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ทั้งลูกทั้งครอบครัวมีความสุขทุกคนครับ ดีทุกคนครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ